แต่ก่อนสิเก็บนะคะก็สิบอกเพื่อนๆว่านะคะ เขาเป็นยาระบายอย่างดีเด้อค่ะเด้อ ตัวนี้นะคะนี่บลูเบลนะคะเขาสวยงามมากๆเลยนะคะเบิงนะคะ มีหงอนสีแดงอ่ะเดี๋ยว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 นี่นี่นี่เบิ้งกล้องเบิ้งกล้องนี่ยิ้ม <laughs> สวยงามป่ะค่ะ <laughs> มักหลายหลายนะคะนี่มาให้เบิ้งนะคะมักหลายดีคักค่ะมือนี้สุดยอดเลยนะคะ อากาศเข้าเจ้าบ้านเข้าเจ้านะคะเนาะสดชื่นนะคะต้นไม้หลายนะคะเนาะเข้าเจ้ารักษาธรรมชาตินะคะเพราะว่าเป็นสัตว์นะคะพวกสัตว์พวกอ่าต้นไม้ต้นไหลนะคะ ธรรมชาติต่างๆนะคะเข้าเจ้าอนุรักษ์มากๆเลยนะคะ คนที่นี่นะคะ สดชื่นสดชื่นค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บสะเดาค่ะมื้อนี้ เบิงด้วยค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิงนะคะสะเดา มีแต่หยอดงามๆค่ะมองนี้นะคะ สะอ้อนสะอ่อนนะคะ แต่ก่อนสิเก็บนะคะก็สิบอกเพื่อนๆว่านะคะ เขาเป็นยาระบายอย่างดีนะคะเด้อให้เฮาน่ะนะคะ เบิ่งร่างกายเฮาก่อนว่าเฮาธาตุอ่อนหรือธาตุแข็งนะคะเนาะอันเพราะว่าสรรพคุณเขาก็มีบอกไว้นะคะเฮา search เข้าไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อสะเดาฝรั่งนะคะ Ash tree เด้อค่ะเด้อนะคะทีวีกินนะลืมคิดนะคะมื้อนั้นนะคะ <laughs> ปกติก็ฮู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขาเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะสำหรับคนที่มีธาตุอ่อนอยู่แล้วนะคะก็ให้ระวังในการกินนะคะ ปริมาณในการกินนะคะ อย่ากินหลายเด้อค่ะเด้อนะคะ อันนี้ก็ต้นสูงอีกแล้วนะคะเนาะเอาถึงบ่เนาะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งต้นต่ำๆต้นต่ำๆพอเฮาเฮาสิได้กองถึงเนาะค่ะเนาะกองลงมานะคะ มันอยู่ข้างทางนะคะเนาะข้างทางเฮากำลังสิไป ข้างนอกพอดีนะคะ มีหลายหลายเด้อค่ะเด้อ มันเป็นต้นไม้ป่าเนาะค่ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวหาต้นเหมาะๆก่อนนะคะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ มื้อนี้แดดออกเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ เฮาพอแล้ว ต้นพอสิหักได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ เรียงรายกันไปตามทางเลยนะคะ เป็นนี่เป็นทางคนย่างเล่นเนาะค่ะเนาะ กล้องอาจสิสั่นนี่เด้อค่ะเด้อ นะคะ เพราะว่ามือข้างหนึ่งกะ มือข้างหนึ่งกะสิถือกล้องนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยอดเขาบ่อวบคือครั้งที่แล้วนะคะ มันอยู่สูงๆ ยอดที่อวบๆก็ได้พี่น้อง โอ้ยนะ เดี๋ยวเอาไปแบ่งหมู่ ไปแบ่งให้เพื่อนๆกินนำเนาะค่ะเนาะ ยอดนี่งามงามพี่น้อง เห็นต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เขาอยู่แบบว่ามองเก็บสำบายสำบาย บรรยากาศดีดีเนาะค่ะ มองเขาเจ้ามายางหมานำนะคะ แล่นออกกำลังกายนำเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดทางออกมา จากถนนใหญ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งในพี่น้องงามคัก โอ้ย สะออนพี่น้องสะออนสะออนเบิ่งแน่เบิ่งแน่ มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องกองลงมาเนาะค่ะเนาะ ยอดงามงามพี่น้อง โอ้ยสะออนสะออน พุ่มนี่มีแต่ยอดงามๆพี่น้อง ออกไปทั้งพุ่นเลี้ยงไล่ไปเต็มหมดเลยเด้อค่ะ โอ้ยสะออนสะออนงามคักพี่น้องงามงาม งามอีหลี โอ้ยสะออนสะออนสะออน แต่ว่าก็อย่ากินหลายเด้อค่ะเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าลืมเด้อ เป็นยาระบายน้ำเด้อค่ะนี่ โอเคเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ <laughs> เอาเพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติม เพิ่มเติม เห็นแล้วก็อดเก็บบ่ได้ค่ะ งามคักเนาะค่ะ นะคะ เบิ่งยอดของเขาด้วยค่ะพี่น้องนี่งามงาม ยอดงามคักเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี่ย ว้าเป็นตาแสบอีหลีพี่น้อง แต่ว่ากินเขาต้องระวังเนี่ยพี่วีก็คนถาด อ่อนอยู่เนาะค่ะเนาะ ใช่ เนี่ยงามงามพี่น้อง สวยอีหลี เดี๋ยวไปฝากเพื่อนนำ เพราะว่าปีนี้ มีเพื่อนหลายคนยังบ่กินเลย อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ต้นหมากรากไม้เขาก็เปลี่ยนไปตามสภาพอากาศเนาะค่ะการออกการเจริญเติบโตเนาะค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวไก่สิพ่อแล้วนะคะเอาเอาพ่อกินเนาะค่ะเนาะ ว่าเอาหลายเกินกิน โอเคหอดวันนี้ อีกยอดนึง เอ้ยเอาไปถึงพี่น้อง ยอดนี่งามงามพี่น้อง ว้าเป็นตาแสบอีหลีพี่น้อง แต่ว่ากินเขาต้องระวังเนี่ยพี่วีก็คนถาด อ่อนอยู่เนาะค่ะเนาะ ใช่ เนี่ยงามงามพี่น้อง สวยอีหลี เดี๋ยวไปฝากเพื่อนนำเก็บกองเอาพี่น้องอีกยอดหนึ่งโอ้ยคืออยู่สูงแต่นะ <laughs> มันงามเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย งามอีหลี นะคะ อีกสองสามยอดนะคะพี่น้อง อดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปแบ่งเพื่อนสามสี่คนคนละกำคนละกำนะเพื่อนที่เฮ็ดงานโรงงานน้ำกันเนาะค่ะเนาะ โอเค จักหน่อยบ่ นี่ที่ต้นมันด้วยค่ะพี่น้อง กล่องสีสันอยู่ขอโทษด้วยค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> มึงเนี่ย งามค่ะงามมึงเนี่ย สะอ่อนนะคะเนาะสะอ่อนอ่า โอเคนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาอีก น่าจะพอละมั้งพี่น้องเนาะ โอเค อ่าหักเอาหักเอา <laughs> เดี๋ยวเขาสิไปต่ออ่ะ หมองนี่ก็เป็นทางยางคนมายางหมาคนมาแลนพร้อมเนาะค่ะเนาะ อุดมสมบูรณ์อีหลีเนี่ย สะอ่อนนะคะ <laughs> นึกถึงบ้านเฮาเลยนะคะเก็บยังเก็บยังก็นึกถึงบ้านเฮาเลยเนาะค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวก็สิพ่อซ้ำนี้เนาะค่ะมื้อนี้เนาะนะคะก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เข้ามานะคะ เบิ่ง channel ของพี่บีทำมากก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเด้อกดไลค์กดคอมเมนต์ลงไปนะคะก็อย่าลืมติดตามด้วยค่ะได้แล้วค่ะกับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนะคะ เก็บแป๊บเดียวนะคะบ่โดนนะคะ เอาพ่อไปได้กินนะคะเนาะได้ไปแบ่งเพื่อนฝูงเฮาพร้อม นะคะพอดีแล้วเฮาเอาปลาออกนะคะเดี๋ยวสีได้กิน กินกับเอ่อ ปนปลาพอดีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปแบ่งให้ เพื่อนเพื่อนน้ำเนาะค่ะเนาะนี่เขาเห็นอีกแล้วต้นหนึ่งต้นนี้ก็งามงามพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเขาเก็บเอาเพิ่มจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่มจากนิดนึงเนาะค่ะเนาะเบิ่งสิให้เบิ่งเดี๋ยว ปรับกล่องนะคะมือสั่นกะขออภัยขออภัยได้หลายด้วยค่ะเด้อ นะคะนี่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวกองลงมานะคะงามบ่พี่น้อง ยอดอวบอวบค่ะมึงเนี่ย อวบหลายพี่น้องมึงเนี่ย ดังเปาะนะคะ โอ้ย เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง <laughs> เอ้ย ต้องกินก็ต้องระวังเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ ถ้าผู้ใดคิดอยากไปเก็บเนาะค่ะนะก็อย่าลืม ว่าเขาเป็นยาระบายเด้อค่ะเด้อ แป๊บนึง โอ้ย งามไรอดสิเอาบ่ได้พี่น้อง <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะนะคะ ได้กำใหญ่ๆกับประมาณนี้นะคะ สวยงามนะคะเนาะ พอดี กินสดๆแซ่บๆนะคะเนาะ ก็เดินทางต่อนะคะได้แล้วนะคะ เพราะว่า สิไปเลี้ยงเลี้ยงหงส์อีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ นะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะ วันอาทิตย์เป็นวันชิวๆสบายๆเนาะค่ะเนาะ นะคะก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแล้ว ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วีนะคะเด้อเพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณกำลังใจหลายๆที่เขามาเบิ่งมาแย่งนะคะ เขามาชมนะคะเนาะจึงได้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ